สวัสดีครับผมปอนจาก pound review ครับวันนี้จะมารีวิว ตะเกียง Coleman 290A นะครับเดี๋ยวลองแกะกล่องดูนะครับตัวนี้ซื้อมานานแล้วครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นก็คือ จะเพิ่มในการแต่ง ตัวนี้ครับเป็นโป๊ะทรงป่องนะครับ อันนี้เป็นโป๊ะของ Coleman อะไรนะ639กิโลซีนะครับอันนี้ซื้อมาต่างหากนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังหาซื้อได้อยู่เปล่านะครับ ในแอปส้มนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นใกล้เคียง พอมีอยู่นะครับเดี๋ยวผม ลงลิงก์ไว้ให้นะครับด้านล่างนะครับ ถ้าใครสนใจครับสวยนะครับตัวนี้ แต่งอันที่สองก็คือตัวนี้ครับเป็นวาล์ว ตัวนี้ครับตัวนี้ก็มีขายนะครับ ในแอปส้มเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ดูนะครับด้านล่างนะครับ เป็นไงฮะ 290A นะครับแต่งเหมือนเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับแต่นี่คือรุ่นเก่านะครับ เป็นตะเกียงสองไส้นะครับเดี๋ยวลองจุด ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวปั๊มลมก่อนครับอันนี้เติมน้ำมันไปแล้วครับเดี๋ยวลองปั๊มลมก่อน นี่ฮะ 290A นี่ครับประมาณนี้ครับก็ ปิดไปเดี๋ยวมาลองจุดดูนะครับจะใช้ไฟแช็กที่ไม่ใช้แก๊สนะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่แทนชาร์จได้ครับ ตัวนี้ก็มีขายครับเดี๋ยวลงให้ในแอปส้มให้ดูนะครับด้านล่าง ดูตามลิงก์ได้เลยครับ ลองจุดเลยครับไอ้ตัวนี้ดีอย่างครับมันแหย่เข้าไปในนี้ได้ครับรูตะเกียงเพราะว่ารูตะเกียงตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่ครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ก็เข้าไปจุดได้เลยครับเดี๋ยวลองจุดนะครับใช้ ไฟแช็กไม่ใช้แก๊สนะครับแหย่เข้าได้ครับเพราะว่ารู 290A ตัวนี้จะใหญ่กว่า บางรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเปิดวาล์วนะครับ นี่ฮะ ก็จะติดแล้วนะครับ ใช้ไฟแช็ก ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับตัวนี้ใช้ได้จุดได้เหมือนกันครับ นี่ครับจุดแล้วครับตะเกียง 290A แต่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนโป๊ะใหม่ แล้วก็ ลูกบิดแป้นหมุนตรงนี้ใหม่นะครับ ตัวนี้มีขายนะครับเดี๋ยวลงใครสนใจเดี๋ยวลงลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นแอปส้มนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ